สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักของครูกิ๊กทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับครูกิ๊กอีกแล้วค่ะใน EP ที่ 9 ค่ะ EP ที่ 9 นี้นะคะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องประเภทของสารอาหารค่ะ วันนี้ครูกิ๊กได้นำคลิปวิดีโอสนุกๆ และก็มีความรู้มากมายมาให้นักเรียนได้ทบทวนนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ร่วมด้วยช่วยคิด
และจากตัวเลือกเหล่านี้ น้องๆคิดว่าสิ่งใดบ้างคะ ที่จัดอยู่ในคำจำกัดความของคำว่าสารอาหาร สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามีอยู่ 6 ชนิดด้วยกันค่ะ ซึ่งได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำนั่นเองค่ะ โดยสารอาหารต่างๆเหล่านี้ก็ได้มาจากกระบวนการย่อยอาหารที่เรากินเข้าไปทุกมื้อ ซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดก็มีที่มาและคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันไปค่ะ สารอาหารชนิดแรกที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ สารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ น้องๆคิดว่าระหว่างเนื้อสัตว์กับผลไม้ อาหารชนิดไหนเป็นอาหารที่ให้โปรตีนแก่ร่างกายคะ ลองคลิกเลือกคำตอบได้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องๆ เนื้อสัตว์เป็นอาหารที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีน และนอกจากเนื้อสัตว์ต่างๆแล้ว นมและไข่ก็เป็นอาหารที่ให้โปรตีนเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราถือว่าโปรตีนที่ได้จากอาหารเหล่านี้เป็นโปรตีนที่ได้จากสัตว์ค่ะ ไม่เพียงแต่สัตว์นะคะน้องๆ พืชก็สามารถให้โปรตีนกับเราได้เหมือนกัน เช่นพวกถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วลิสง รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากถั่ว อย่างเต้าหู้ และเต้าเจี้ยว ก็มีโปรตีนเหมือนกันค่ะ โปรตีนมีความสำคัญต่อร่างกายของเรามากนะคะน้องๆ เพราะโปรตีนเป็นสารอาหารหลักที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นอกจากนี้ โปรตีนยังเป็นแหล่งให้พลังงาน รวมทั้งสร้างน้ำย่อย ฮอร์โมน และภูมิคุ้มกันโรคอีกด้วยค่ะ คราวนี้มาพูดถึงสารอาหารที่ได้จากอาหารหลักของคนไทยอย่างข้าวกันบ้างนะคะ น้องๆคนไหนทราบบ้างคะว่าข้าวเป็นอาหารที่ให้สารอาหารชนิดใด ระหว่างไขมันกับคาร์โบไฮเดรตลองคลิกเลือกคำตอบได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะน้องๆ ข้าว เป็นหนึ่งในอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตนะคะ นอกจากข้าวแล้วคาร์โบไฮเดรตยังเป็นสารอาหารที่พบมากในแป้ง น้ำตาล เผือก และมันด้วยค่ะ หากเราต้องการใช้พลังงานมากๆ เพื่อทำกิจกรรม เราควรต้องบริโภคอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะๆนะคะน้องๆ เพราะคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย และหากร่างกายเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไม่หมด ก็จะเปลี่ยนสภาพคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงานสำรอง โดยเก็บสะสมไว้ตามเนื้อเยื่อต่างๆ นอกจากนี้คาร์โบไฮเดรตยังเป็นองค์ประกอบสำคัญของตับ ซึ่งเป็นอวัยวะหลักของร่างกายในการขจัดสารพิษในเลือดอีกด้วยค่ะ มาถึงสารอาหารประเภทที่ 3 นะคะ สารอาหารชนิดนี้สามารถผลิตได้จากทั้งสัตว์แล้วก็พืช ใช่แล้วล่ะค่ะน้องๆ เรากำลังพูดถึงสารอาหารประเภทไขมันนั่นเองค่ะ โดยไขมันที่สกัดได้จากสัตว์ ก็อย่างเช่น น้ำมันหมู น้ำมันปลา เนย ส่วนตัวอย่างของไขมันที่ได้จากพืช คือน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันงา น้ำมันดอกทานตะวัน และน้ำมันมะกอกค่ะ หลายๆ คนคงจะเคยได้ยินว่า การบริโภคอาหารที่มีปริมาณไขมันมากๆ จะทำให้เป็นโรคอ้วน ซึ่งนั่นเป็นความจริงค่ะ แต่หากเรารับประทานไขมันในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะเกิดให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษนะคะ เพราะไขมันเป็นสารอาหารที่ให้ความอบอุ่น และพลังงานแก่ร่างกาย อีกทั้งยังเป็นตัวช่วยละลายวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และวิตามิน K ด้วยค่ะ น้องๆหลายคนคงเคยถูกคุณพ่อคุณแม่บังคับให้ทานผักและผลไม้ใช่ไหมคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำแบบนั้น ก็เป็นเพราะท่านอยากให้น้องๆมีสุขภาพแข็งแรง และปราศจากโรคนั่นเองค่ะ เพราะผักและผลไม้ต่างๆ มีสารอาหารที่เรียกว่า วิตามิน ซึ่งสามารถช่วยป้องกันโรคได้นะคะน้องๆ นอกจากนี้ วิตามินยังช่วยรักษาระบบการทำงานของร่างกาย ให้ทำงานได้อย่างปกติอีกด้วยค่ะ เราสามารถแบ่งวิตามินออกได้เป็น2พวกใหญ่ๆ คือวิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่ วิตามิน B กับวิตามิน C และวิตามินที่ละลายในน้ำมัน ได้แก่ วิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K ค่ะ วิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่ วิตามิน B ซึ่งพบมากในผักผลไม้ ไข่ นม ตับ ข้าวซ้อมมือ ถั่วเหลือง ปลา เนื้อสัตว์ และเมล็ดธัญพืช วิตามินชนิดนี้ช่วยป้องกันโรคเหน็บชาได้ค่ะ วิตามินซีก็เป็นวิตามินอีกชนิดหนึ่งที่ละลายในน้ำนะคะ โดยวิตามินชนิดนี้พบมากในผลไม้สกุลส้ม หอมหัวใหญ่ กะหล่ำปลี คะน้า มะละกอ วิตามินซีสามารถป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน และโรคหวัดได้ค่ะ ต่อมาเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ เริ่มจากวิตามิน A ที่พบมากในฟักทอง มะเขือเทศ ตับ ปลา ไข่แดง นมและเนย วิตามินชนิดนี้ช่วยบำรุงสายตาได้ค่ะ สำหรับน้องๆที่ต้องการได้รับวิตามินดีก็ต้องดื่มนมทุกวันนะคะ แต่ถ้าน้องๆไม่ชอบดื่มนม ก็สามารถทานไข่หรือน้ำมันตับปลาแทนได้ค่ะ วิตามินดีนั้นมีผลทำให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรง มีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมในร่างกายอีกด้วยค่ะ แต่น้องๆทราบไหมคะ ว่าร่างกายของเราสามารถสร้างวิตามินดีได้เอง เมื่อได้รับแสงแดดด้วยนะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ร่างกายของเราสามารถรับวิตามินจากแสงแดดได้จริง แต่หากเราออกไปรับแสงแดดผิดช่วงเวลา ก็จะก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีนะคะน้องๆ เพราะแสงแดดอาจทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ ดังนั้นแสงแดดที่เหมาะสมต่อร่างกายในการรับวิตามินดี คือแสงแดดในยามเช้า โดยการสัมผัสแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้า เพียง 10-15 นาทีต่อวัน ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ วิตามินอีก2ชนิดที่สามารถละลายในไขมันได้ ก็คือ วิตามิน E ที่พบมากในตับ พืชใบเขียว ถั่วลิสง และไขมันจากพืช เช่นข้าวโพด และดอกคำฝอย วิตามินชนิดนี้ช่วยรักษาอาการเป็นหมันได้ อีกทั้งยังช่วยลดการอุดตันของคอเลสเตอรอล และตัววิตามิน E เองยังมีฤทธิ์ช่วยชะลอคอเลสเตอรอล ทำให้ร่างกายมีการนำพาออกซิเจนได้อย่างสะดวก ส่งผลให้ร่างกายใช้ออกซิเจนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ วิตามินชนิดสุดท้ายที่เราจะได้ทำความรู้จักกันในวันนี้ คือวิตามินเคค่ะ วิตามินเคจะพบมากในผักโขม กะหล่ำปลี และตับ วิตามินชนิดนี้มีส่วนช่วยในการแข็งตัวของเลือดเมื่อเกิดบาดแผลค่ะ มาถึงสารอาหารประเภทแร่ธาตุกันบ้างค่ะ แร่ธาตุคือสารอาหารที่มีอยู่ในอาหารหลายชนิด ความจริงแล้ว แร่ธาตุมีอยู่หลายชนิดมากนะคะน้องๆ วันนี้เราจะยกตัวอย่างขึ้นมา 4 ชนิดนะคะ ได้แก่ แคลเซียม เหล็ก ไอโอดีน และโซเดียมค่ะ เรามาเริ่มจากแคลเซียมกันดีกว่าค่ะ แคลเซียมพบมากในนม ผลิตภัณฑ์จากนม สัตว์เล็กๆที่กินได้ทั้งตัว เช่นปลาและกุ้ง นอกจากนี้ยังพบในไข่แดง ถั่วเมล็ดแห้ง ผักใบเขียวต่างๆ เช่นผักบุ้งและผักตำลึงค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญของแคลเซียมก็คือช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ต่อมาเป็นธาตุที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือด อย่างธาตุเหล็กกันบ้างนะคะ ธาตุเหล็กจะพบมากในตับ หัวใจ เลือด เนื้อวัว และไข่แดงค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆทราบหรือไม่คะว่าคนในภาพนี้เป็นโรคอะไร คนในภาพนี้เป็นโรคคอพอกค่ะ ซึ่งโรคนี้มีสาเหตุมาจากการขาดสารอาหารประเภทแร่ธาตุชนิดหนึ่ง น้องๆลองกดเลือกคำตอบกันดูสิคะ ว่าโรคคอพอกนี้เกิดจากการขาดธาตุใด ระหว่างไอโอดีนกับโซเดียม ธาตุไอโอดีนคือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ถ้าไม่อยากเป็นโรคคอพอก น้องๆต้องทานอาหารทะเลค่ะ เพราะเป็นอาหารที่มีไอโอดีนมาก ซึ่งนอกจากไอโอดีนจะช่วยป้องกันโรคคอพอกแล้ว ยังทำหน้าที่ควบคุมให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ตามปกติอีกด้วย มาถึงธาตุที่มีอยู่ในอาหารที่สุดแสนจะธรรมดาอย่างเกลือกันบ้างค่ะ นอกจากเกลือจะให้ความเค็มแล้ว การบริโภคเกลือยังช่วยให้เราได้ธาตุโซเดียม ที่เป็นส่วนช่วยทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานเป็นปกติ โดยเฉพาะระบบการขับถ่ายของเสียทางไต และทางผิวหนังค่ะ โซเดียมพบมากในเกลือและอาหารต่างๆที่มีส่วนผสมของเกลือ อย่างน้ำปลา กะปิ และไข่เค็ม นอกจากนี้ยังมีอยู่ตามธรรมชาติ ในนม เนยแข็ง และไข่อีกด้วยค่ะ น้ำก็เป็นสารอาหารอีกประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะคะน้องๆ เพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญในเซลล์ของร่างกาย และเป็นตัวช่วยในการลำเลียงสารต่างๆในร่างกาย รวมถึงควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ นอกจากนี้ น้ำยังช่วยในการขับของเสียและกากอาหารออกจากร่างกาย สุดท้าย น้ำยังเป็นตัวควบคุมระบบการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติอีกด้วยค่ะ ร่างกายของคนเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง2 ใน 3 ส่วน ดังนั้นหากจะพูดว่า ร่างกายคือน้ำก็ไม่ผิดนักจริงไหมคะ ทุกระบบในร่างกายต้องอาศัยน้ำเป็นตัวช่วยในการทำงาน ส่งผลให้ร่างกายต้องสูญเสียน้ำออกไปตลอดเวลา ดังนั้นเราควรดื่มน้ำวันละประมาณ 2 ลิตร หรือ 8-10 แก้ว เพื่อทดแทนน้ำที่เสียออกไปค่ะ